ร่อยไหม
ได้แบบพี่
<laughs>
น่ารักน้องเกลเก็บขนมแบ่งสายฟ้าพายุ แต่ของโปรดพูดชัดไม่แบ่งพี่ มีความน่ารักมาเสิร์ฟให้กระชุ่มกระชวยหัวใจอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องเกล ลูกสาวคนสุดท้องของซุปตาสาวชมพู่อารยากับสามีน็อตวิศรุตที่บอกเลยค่ะว่าต้องตกหลุมรักแทบจะทุกโมเมนต์เลยก็ว่าได้ค่ะ ล่าสุดในโลก TikTok นั้นก็ได้มีการเผยคลิปเรียกรอยยิ้ม ขณะที่น้องเกลและคุณแม่ชมนั้นมาทานชาบูที่ร้านอาหาร ซึ่งได้ขออนุญาตถ่ายคลิปพร้อมนำขนมให้กับน้องเกลทานอีกด้วย ซึ่งในช่วงที่น้องเกลนั้นได้ขนมคุกกี้ชิ้นแรกนั้น หนูเกลนั้นก็เลือกที่จะไม่ทานและหันไปบอกป้าเจี๊ยบ ว่าไม่แกะเก็บไว้ให้สาย จากนั้นเจ้าของคลิปนั้นก็ยื่นให้อีกอัน โดยน้องเกลนั้นก็ขอบคุณและหันไปพูดกับป้าเจี๊ยบอีกครั้งว่าอันนี้ให้ยุอ่ะ งานนี้เจ้าของคลิปนั้นก็ถูกน้องเกลนั้นตกเข้าอย่างจังเลยล่ะค่ะ ถึงกับให้ขนมป๊อกกี้อีกชิ้น ซึ่งน้องเกลนั้นก็รีบพูดในทันทีเลยว่าไม่แบ่งพี่ เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากคนดูได้ในทันทีเลยล่ะค่ะ
แกะไหม
โอเค เดี๋ยวไว้สายนะ โอเคเก็บไว้สาย
มีอีกอัน
ไม่ให้พี่ๆ เอฟ ซี เขารักหลงได้ยังไงไหวล่ะคะหนูเกล และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ